สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาถักมิกกี้เม้าส์น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะสำหรับติดชิ้นงานงานถักนะคะกระเป๋าหรือว่าจะเป็นกิ๊บนะคะยางรัดผมนะคะก็สามารถใช้ได้นะคะเราก็สามารถทำเป็นประกบได้เหมือนกันนะคะเป็นพวงกุญแจนะคะ โอเคก็ใช้งานได้หลายแบบเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องปูก็จะถักเป็นสีเขียวนะคะแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ถักเราใช้เป็นเข็มทองนะคะเบอร์ 4/0 นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยค่ะ ค่ะเริ่มที่พันด้ายเป็นห่วงวงกลมนะคะ แล้วก็ใช้เข็มควักไหมลอดผ่าน1ครั้ง2ครั้งค่ะดึงไปไหมด้านล่างตรงนี้เราจะไม่ดึงให้แน่นนะคะให้เหลือ1ห่วงโซ่ไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ถักขึ้นอีก1โซ่ค่ะ แล้วก็ดึงปลายไหมขึ้นนะคะ นี่ดึงไหมขึ้นประมาณนี้นะคะแล้วก็พันหัวเข็ม เราก็จะแทงลงตรงห่วงโซ่หลักแรกนะคะที่เรา เหลือไว้นะคะแบบนี้นะคะ1ครั้ง แล้วก็2ครั้ง3ครั้งนะคะเราจะพันหัวเข็มแล้วก็แทงลงในหลักจุดเริ่มต้นทั้งหมด3ครั้งนะคะแล้วก็ทำการรวบนะคะสำหรับการรวบนะคะเราจะใช้นิ้วโป้งจับไหมเส้นตรงนี้ฝั่งด้านซ้ายมือไว้นะคะนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ควักไหมลอดผ่าน ซึ่งเราจับไว้เพราะว่าเราจะมาแทงเส้นที่เราจับไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ควักไหมขึ้นมา ได้2เส้นบนเข็มแบบนี้นะคะแล้วก็ควักไหมลอดผ่าน ถักขึ้นโซ่1ค่ะ แล้วก็ดึงไหมขึ้นเหมือนเดิมเลยนะคะประมาณนี้ นะคะให้เท่ากับเม็ดด้านล่างนะคะ พันหัวเข็มค่ะ แทงลงใน รูตรงนี้นะคะทั้งหมด3ครั้งนะคะ1 2 3นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มค่ะเราจะมาแทงรูตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ รูแรกเลย ทั้งหมด3ครั้งเหมือนกันค่ะ1 2แล้วก็3ครั้งนะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็จับตรงนี้ไว้นะคะแล้วเราก็จะทำการรวบ แล้วก็แทงตรงเส้นที่จับไว้ค่ะ ควักไหมลอดผ่าน แล้วก็ถักขึ้นโซ่1ค่ะดึงไหมขึ้นนะคะให้ได้ขนาดความสูงเท่ากันนะคะกับที่เราต้องการ1 2 3ค่ะพันหัวเข็มค่ะ แทงลงที่รูจุดเริ่มต้นเหมือนเดิมนะคะ1 2แล้วก็3นะคะ แล้วก็ทำการรวบค่ะเหมือนเดิมเลย ค่ะ สังเกตดูนะคะว่าตรงนี้เราจะถักเป็นเม็ดที่4ตรง เม็ดที่4สำหรับ ตรงจุดที่เราถักรูเดิมนะคะ 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็ทำการรวบนะคะ เหมือนเดิมเลย เราจะถักแบบนี้ถึงเม็ดที่4นะคะ โอเค แล้วก็เม็ดที่5ค่ะ 1 2 3 4เม็ดที่5ก็จะเป็นแถวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ 1 2 3 นะคะ แล้วก็เม็ดที่5ลงตรงหลักเดียวกันนะคะ ตรงจุดเริ่มต้น 3 นะคะ สำหรับเม็ดที่5นะคะ เราจะ ถักทั้งหมด3เม็ดนะคะ บนเข็มนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม ก็จะข้ามมาถักฝั่งด้านนี้นะคะ เพื่อที่จะให้มันเป็นวงกลมนะคะ แบบนี้นะคะ 1 2แล้วก็3ค่ะ โอเค ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการรวบเหมือนเดิมค่ะ จับตรงนี้ไว้ โอเค แล้วก็ รวบนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้นะคะ นี่เป็นวงกลมนะคะ อันนี้จะเป็นการถักที่เป็นหูด้านบนด้วยนะคะ เราจะถักแบบนี้ไว้ทั้งหมด2ชิ้นนะคะ แล้วก็เก็บชิ้นงานแยกไว้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือเดี๋ยวน้องปูจะทำการถักต่อก็คือถักชิ้นงานชิ้นใหญ่นะคะ อันนี้คือชิ้นเล็กก็เก็บงานได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับด้านล่างตรงนี้นะคะ เราก็ดึงให้แน่นนะคะ ดึงรัดให้แน่น ก็จะได้แบบนี้ โอเคค่ะ แล้วก็ถักต่อนะคะ เพราะว่าเราจะถักชิ้นใหญ่กัน ก็ดึงไหมขึ้นนะคะ 1 2 3 ค่ะ แล้วก็ทำการถักวนค่ะ มา หลักถัดมาค่ะ ค่ะ แล้วก็ รวบนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงไหมขึ้นนะคะ แทงลง 1 2 3 ค่ะ แล้วก็แทงลงระหว่างเม็ดถัดมาค่ะ 1 2 3 นะคะ แล้วก็ทำการรวบค่ะ 2 เม็ดบนเข็มแล้วก็รวบนะคะ แล้วก็ถักขึ้นโซ่ ก็ให้เราสังเกตดู เม็ดตรงนี้นะคะ ที่เราจะถักต่อนะคะ ว่ามันครบ 5 เม็ดหรือยังนะคะ 1 2 3 4 5 ถ้าครบ 5 เม็ดแล้วนะคะ เราก็จะทำการพันหัวเข็มแล้วก็ข้ามมาเม็ดถัดมาก็คือเม็ดฝั่งด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันครบ 5 แล้วนะคะ โอเค แล้วเราก็จะข้ามมาหลักตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็ได้ 2 เม็ดแล้วก็ทำการรวบเหมือนเดิมเลยนะคะ โอเค แล้วก็ดึงหลักขึ้นค่ะ ตรงนี้ถ้ามันมีที่มีช่องว่างนิดนึงเนี่ย ก็ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าของน้องปูก็มีช่องว่างเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดึงไหมขึ้นถักต่อเลยนะคะ 1 2 3 ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ถ้าเม็ดตรงนี้มี 4 นะคะ 1 2 3 4 เราก็จะถักลงตรงนี้ให้ครบ 5 นะคะ ก็คือให้ดอกไม้เป็น 5 กลีบนะคะ ค่ะ นี่สำหรับตรงนี้ครบ 5 แล้วนะคะ 1 2 3 4 5 ถ้าครบ 5 แล้วนะคะ เราก็พันหัวเข็มแล้วก็วนมาฝั่งด้านนี้นะคะ ก็คือก็ข้ามมาอีกเม็ดหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็ครบเม็ดที่ 5 นะคะ เม็ดที่ 5 นะคะ 1 2 3 นะคะ ก็ครบ 5 เม็ด 1 2 3 4 5 นะคะ แล้วก็ทำการรวบ 5 กลีบนะคะ โอเค แล้วก็ถักขึ้นโซ่เหมือนเดิมค่ะ 1 1 2 3 นะคะสำหรับตรงนี้ก็คือเรา วนมา ทั้งหมด 1 2 3 4 นะคะก็ได้ทั้งหมด4แล้วนะคะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ข้ามนะคะ มาฝั่งด้านนี้ หรือว่าถ้าใครจะถักเป็น วงกลมเล็กนะคะเมื่อกี้ก็สามารถเก็บงานตรงนี้เก็บงานตรงนี้ได้เลยนะคะก็จะได้เป็นวงกลมเล็กนะคะนี่ก็จะได้4ดอก 1 2 3 4นะคะก็คือเก็บงานได้เลยแต่ว่าวันนี้น้องปูถักทั้งหมด5ดอกนะคะ1 2 3 4 5อ่ะ6กับดอกตรงกลางนะคะก็คือน้องปูวนเป็น6นะคะ ถักชิ้นใหญ่นะคะ ก็จะข้ามมาฝั่งด้านนี้ ข้ามมาเม็ดตรงนี้นะคะ ขอโทษทีค่ะ แล้วก็ทำการรวบนะคะ1 2 3 4แล้วก็5นะคะ อันนี้ครบ5แล้วนะคะเราก็จะข้ามมา เม็ดถัดมานะคะ โอเคค่ะเราก็วนมาจนครบแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะได้ทั้งหมด5ดอก1 6ดอกนะคะ1 2 3 4 5นะคะแล้วก็6ดอกกับตรงกลางนะคะ ค่ะ ก็นับเหมือนเดิมนะคะ1 2 3 4 5ครบแล้วนะคะก็จะข้ามมาฝั่งด้านนี้ ค่ะเราก็ถักจนครบทั้งหมด6ดอกแล้วก็ จะทำการปิดงานเลยนะคะสำหรับการปิดงานนะคะก็ ถัก 3นะคะแล้วก็ วนมาเม็ดฝั่งด้านนี้นะคะเพราะว่าตรงนี้คือเม็ดที่6ของเรา1 2 3 4 5ก็คือครบแล้วนะคะ แล้วก็แทงลงไปนะคะ แล้วก็ควักไหมลอดผ่าน แล้วก็ซีปิดได้เลยนะคะ ดึงปลายไหมขึ้นค่ะ ตัดได้แล้วก็ทำการเย็บเก็บชิ้นงานให้เรียบร้อยนะคะ โอเค สำหรับตัวกลางของเรานะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะได้ดอกทั้งหมด6ดอกนะคะ1 2 3 4 5 6นะคะโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาติด หัว มิกกี้เมาส์ด้านบนกันนะคะ ค่ะอันนี้น้องปูก็คือทำการถักไว้แล้วนะคะ2ชิ้นนะคะแล้วเราก็จะมาเย็บต่อนะคะ สำหรับการเย็บต่อนะคะก็เลือกจุดที่เป็นระหว่างตรงนี้นะคะ โอเคค่ะแล้วเราก็เย็บเก็บชิ้นงานให้เรียบร้อยนะคะสำหรับมิกกี้เมาส์วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะยังไงน้องปูฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะวันนี้น้องปูขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ